ครับเพื่อนๆ พามาดูปลาลอยหัวเต็มเลยครับ นะครับ โอ้ยปลาตะเพียนปลาเก้งเนี่ยตัวใหญ่เลย เห็นไหมพี่น้อง นะครับโอ้ ครับเต็มเลยเต็มน้ำเลย ปลานอกน้ำครับน้ำ ขุ่นสีดำเลยครับพี่น้อง น้ำขุ่นเอเล่เลย โอ้ปลาตะเพียนมีแต่แม่ใหญ่เลย โอ้ปลาตะเพียน ลอยอยู่ใต้น้ำครับ นะครับพี่น้อง โอ้ครับ น้ำที่มันไหลออกจากหน้าที่รถเกี่ยวเขาครับพี่น้องน้ำพวกเฟี้ยงเน่าพวก ฟางเน่า ฟางงอมเต็มเลย เต็มเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งตรงพุ่นครับพี่น้อง นี่ครับ เต็มเลย ปลางอม ปลางอมน้ำเสียพี่น้อง นี่ พี่น้อง ตัวใหญ่เลยครับ ปลาเก่งปลาตะเพียน โอ้ เต็มน้ำเลย เห็นไหมพี่น้อง เต็มเลยครับ น้ำเน่าน้ำเสียครับไหลลงคลอง ปลาปรับ สภาพสภาพปรับตัวบ่ทันครับ ครับ ปลาเก่งเนี่ยตัวใหญ่เลยครับปลาเก่งปลาตะเพียน ลอยหัวเต็มเลย ครับ อืม น้ำมีกลิ่นเหม็นครับพี่น้อง น้ำเหม็นแห้ง เหม็นเฟี้ยงเน่าครับ พร้อมกับอากาศ เย็นๆนำพี่น้อง ปลาปรับโตบ่ทัน ลอยเต็มเลยครับ อืม เก่งมีแต่แม่ใหญ่ เก่งปลาตะเพียนมีแต่แม่ใหญ่ครับ ครับ ลอยหัวเต็มเลย ครับโอ้เต็มเลย
มันจะดันขึ้นไปพุ่นคือกันเด้อที่มันเน่า
เต็มน้ำเลย
ยกกระปุ่นก็ได้เด้อ ไทบ้านเขายังบ่สังเกตเห็นบ่
อืม
เขาสังเกตเห็นมันมาเอาแน่นอน
นี่ครับพี่น้อง ดำเต็มน้ำเลย ปลานอกน้ำครับปลานอกน้ำ เต็มน้ำเลยพี่น้อง เลือกหัวปลาทั้งนั้นเลย ดำเต็มน้ำเลย เยอะมาก เยอะมาก ปลาเมาน้ำพี่น้องเกินปลาเมาน้ำ <coughs> อืม แตกซ่าเลย น่าสิเป็นเบิดหนองพุ่นนะครับ น่าจะเป็นเบิดหนองพุ่นละ หนองใหญ่อยู่พุ่น หลายแห้งพี่น้อง ดำเต็มน้ำเลย ปลาเก่งตัวใหญ่ กินเหม็นแห้ง น้ำมีกลิ่นเหม็น ออกซิเจนในน้ำอาจสิ <coughs> หน่อยหรือบ่มีครับพี่น้อง ปลาก็เลยลอยหัว นะครับ ครับอือ ยุบยับยุบยับเลย อือ น้ำเน่าพี่น้อง น้ำเน่าเหม็น เหม็นก็คล้ายๆฟางเน่า น้ำมีสีดำ ดำแดงเกือบดำนะครับพี่น้องออกดำดำแดงแดง ครับ อือเป็นก้อนเป็นก้อนเลยพี่น้อง ปลา หลายครับ เต็มเลยพี่น้อง อู้ลอยหัวเต็มเลย อืมใต้น้ำแห้งหลาย ปาด นี่ครับ ตะเพียนใหญ่ครับพี่น้องนี่อู้ขึ้นเต็มคางนี่เลย ครับ อู้ เต็มเลยพี่น้อง ตะเพียนใหญ่ครับ อืม อู้ ลอยองลงเองเลงเลย เต็มเลยพี่น้อง อู้ อู้อู้ หลายครับ ครับ น้ำเหม็น น้ำเหม็นพี่น้อง น้ำมีกลิ่นเหม็น เต็มหนองเลย ครับ ตัวตายกันนี่พี่น้อง โอ้ ตายใหม่ๆบ่ ครับ ตัวตายครับ อืมตายใหม่ๆเลย หนึ่งตัว นี่ครับอู้ สองตัว กระสูบมันตายครับ ตายใหม่ๆเลยพี่น้อง ครับเต็มน้ำเลย มีอีกบ่ตัวตาย อืม ครับพี่น้อง เต็มน้ำเลยครับ ปลากระสูบ กระสูบตัวใหญ่ ยาวไปพุ่นเลย ยาวออกพุ่นหอดพุ่น เต็มน้ำเลย ตัวนั้นตาย อือปลากระสูบเนี่ยตัวใหญ่ ปลาเมาน้ำปลาเมาน้ำ โอเคพี่น้อง ถ้ามาติดตามเบิ่งมื้อหลังครับว่าปลามันสิลอยตายหลายบ่ ผมคาดว่า สิตายหลายอยู่ครับ คาดว่าสิตายหลายอยู่ โอเคครับ ปลากระสูบ ถือก้อนหินบ่